สบายดีพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อ มาพบกับเราคือเก่าบ่าวอุ้ย Channel เกิดภาพมากที่พวกเพิ่นกินเลือดแล้วพี่น้องนี่
อุ้ยเอา
ฮะ
ส้มมันเนี่ยเข้าไปไว้เด้อ เสียได้ของเคยได้ไหน
เออ น้องเลือดสดๆเลยอืมเนี่ย
ดึก คอเด็กนี้ มันบ่ได้ดึกล็อกพื้น
กำลังเชือดหมูใหม่ๆพี่น้อง
อืม
วัน ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วพี่น้อง
งานมันยังว่าเฮาอยู่แล้ว
หมดมอม อันน่ะ หาหม้อมาใส่เพียไปคุณ หาหม้อมาใส่เพีย
ไปเอาเขาไว้นะ
โคน
เพียใส่
เลือดสดๆเลยพี่น้อง
ขวลงข้างนั้นรถก็ได้เลย
ไง นี่ถุง
อืม
เออเอามาไว้ให้คนรุ่นพี่
เลือด
มาพี่ตรงอย่างมาพี่
สันมันเอาไว้รถสันมันน่ะ
ตรงกลางมาสี่ได้ไหม
อยู่บ้านศรีวิไลได้พี่น้องเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
ตรงอย่างตัวหนึ่งมาใส่สันสันในครับ นี่นี่คันในกับนี่คันนอก
คนที่ซื้อจะสร้างกินได้นี่
สันนอกไว้สองสัน
เอาเข้าไปไว้ไหมถอยอ้อมเลย
สันบ่อชื่อสันพ่อบ้านอยู่เนี่ย
ประมาณตีหนึ่งเลยพี่น้อง โชว์โชว์ดูเชียวไงจดเลือด จดเลือดโชว์มึงด้วย อืมสดๆเลยพี่น้องนี่
หมด
อืมพูดนะ เอ้ยพูดนะพี่น้อง แซ่บเนาะ อืมคักเลยเนาะสุดยอด น้ำเลือดง่วยเลยพี่น้อง อืมตั้งนี่ งัวสามตัวพี่น้อง
ผมบ่เชื่อแล้วก็เห็นตัวนั้น
<laughs> ตัวที่ที่สองเขากำลังมัดอยู่พี่น้อง
ลูกมันเลยนะ
ที่เขาตีช่องเลยพี่น้อง เขามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามนะ
เอาพายไปเลย
นี่อันนี้ทางนี้ ทางนี้กระดูก
จ่อยมานี่จุ
มีแต่ พวกเคยนี่แหละพี่น้อง สอยเวียกสอยงาน
มากับพ่อหมา
โดน เลือด
สู้ขึ้นมา
เลือดกะละมังหนึ่งพี่น้องเกี่ยงตับ <laughs> ยังตัวนี้บ่ทันปรุง สุดๆเลย
กูก็บ่เอาของน้องกิน
มันกับเนี้ย นับไปปาดเนี่ย
ใช้เรื่องผ้าอะไรผ้าพวกนี้นะ หมอผ้าอะไร ผ้าด้ามด้ามชุด ผักน้อยนี่ผักดู
โอ้น่ะมาช่วยเลยมึงนี่เนาะ
เอาไปใช้ตัดไปเลย
<laughs>
มันนะ
บอกมาเด้อตัวดังน่ะนะ
อืม
เดี๋ยวได้เห็นฮะ
อืม บ่บ่ว่านั่นก็ลื้อลื้อซีนมันออกก็ได้เลย เออ แต่ซีนมันออกมันติดหนังก็ได้
ให้ปาดของงัวนั้นมัน
ฟาดรอดลมมันออกยังบ่ตายนะ
โอ้ยบ้า
เลือดบ่เบิดบ่
มันตาย
ใจแข็งมันใจแข็ง
ต้มกับไฟแล้วก็จะเผาไว้เลย
เบิดจังได๋มันไปใส่ที่บ่เบิด
หอนยามมันก็ไปเนาะ มันให้แล้วตัวนี้ก่อน
นั่งมัน
มันช่วยกูเดียว ได้
เลือดสดๆให้พี่น้องเบิ่ง เลือดสดๆเลยพี่น้องนี่ อืม
มันนะมันจะเพี้ยเพี้ยแก่นะ
คมคักพี่น้องพี่น้องบีใส่
อ๋อ เท่านั้น
บีสดเลย อืม เป็นพวงพี่น้อง
ใช่ไหม นี่มันตีแป้งน้ำ
เสียงก็จะแหบได้พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ
บางเรื่องฮีดมันน่าใส่นะ นี่เนี่ยก็อย่างตัวเป็ดตัวนี้
นั่นก็ สองคนฮะชุดแรกจะว่ากันว่ากันโน้ตสองคน ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แต่เก่าเขาให้ผู้ใหญ่
มันโมเมก็จะก็จะแต่งเอาไปบอกเออ
ตัวเดียว
ตัวนั้นตัวสองบ่
สีมือระดับตำนาน มันสีมือเดียวนี่ดอก
นี่มาแล้ว
อ๋อนั่นคือเป็นหัวใจมันพี่น้อง อันนี้หัวใจมัน
หัวใจใหญ่กว่าตับ
โอ้ใหญ่กว่าตับเนาะใหญ่
อืม
อืม
ต้มน้ำนะ
หาทางปอด
โอ้ต้มน้ำมันไว้ใส่เพี้ยนี่ก็ได้บอก
เจ้าน้ำออกก็ได้เฮ้ยเจ้าน้ำเทในหม้อแล้วก็ข้างรถเฮ้ย
เออ
ข้างเสร็จกับ
แล้วก็ต้องต้มน้ำ
บ่บ่ต้มก็ได้ใส่เจ้าเทในหม้อให้รถแล้วไปข้างรถ
เจ้าไปได้เจ้าไม่ได้ต้ม
เจ้าก็ต้มให้แล้วข้างใส่ไฟ ร่อนเลยจอยร่อนเลยหักโลดกระดูกนะฮะ อืมน้อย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 พอดีตอนอบ
ตอนนี้กำลังเผาไฟอยู่พี่น้องนี่ตัวที่สอง
ของไทยอยู่
อืม เดี๋ยว มันยังจากมืดเลยได้อพี่น้อง ตัวที่สอง
นี่
พ่อจี้นะสงหัวเท่าไอ้ต้องกันจี้
เนาะ มันหัวเท่าบ่จี้สิกินได้นะ
โอ้ย
ชุบขึ้นเด้อไผ
หิวแล้ว
เผาแล้วบ่เผา
วัวตายก็มาพี่น้อง
เออเผานะ
ยังไม่ยิ้มใช่ไหม
สุกแล้วนะ
สู้
เป็นตัวที่สองพี่น้อง งัวแม่คือกัน
โอ้เกี้ยง
นั่นแล้ว
คอยล่างไป เขาผ่าแล้วตัวหนึ่งเขาล่างกระไตก็อยากนั่นเลยแหละก็ได้
ก็เผาพี่น้องเผาไฟ
ยังมาทำคู่มักนุ่ม
กินนมนอน
นั่นนี่มันตัวเดียวเป็นตะภาคภาคแล้วด้วยจอย
เต็มวิ่งนี่
นี่ ตัวนี้ตัวที่หนึ่ง
ทางหัวกันวะ
โอ้ยเกี้ยงตัวนี้ฮะ
เดี๋ยวมองเลย
อืม
ดอกก็ดอกก็บอกหักเนาะ
อันนี้เสียบสดๆเลยพี่น้องนี่ เขาเผาเอาพี่น้อง แล้วก็ขูดออก เสียม
ยอดแล้วใช่แล้วลูกเออคากแล้วบัดนี้งามแล้วบัดนี้ตัวนี้ งามแล้วงามแล้ว
เลย เซ็ตตัวหนึ่งฮะ พามเลย
จะเข้าตีสองแล้วแหละพี่น้องอันนี้ตี ตีหนึ่งครึ่งเข้าตีสอง
พาม ลงบ่เขาอ่ะ
เอาก่อนเอาตัวนี้แล้วก่อน เอาตัวนี้แล้วคักๆก่อนแล้วต่อเลยนะ มันมีแนวให้แขกกินแล้วบัดนี้ เอาผักกระดูกตัวนี้ดูตัวนี้ผักลงลงหม้ออบก่อน
โอ้แขกผมมาฮอด ว่าผมมาฮอดขี่ยนต์มาอีก
เออกันเด้อ
ขี่รถเนี่ยใกล้เหรอวะ
เย็นมานำกันคิดกัน
คือมาไกลตัว
มันเลยเชียร์
อันนี้ผักกระดูก กระดูกโครงมันอะไรพี่น้อง
แต่
ดึงไปดึงไป ดึงงูไปเกี้ยงรถกระดูกโค้ง น้ำรีดมาเบิ่งกันพูดมันเกี้ยง
เห็นหงได้เนาะเผาเนาะ เห็นหงเผาเนาะคนนี้
หมอน้อยนี่ เฮ้ย ตัวใส่ตัวนี้ก็ล่างล่างแล้วก็เอาลงหม้อไปเลยเด้อ มันมาดึงไปใส่ใส่อยู่นะ
โอ้ เลยงามเลย งามเด้อนี่ไม่ง่ายเด้อ
ไก่ห้ากะคันพี่น้อง
ทำยังเนาะรู้เรื่องเลย
ไก่คันตีสอง
เทศอย่าง นี่เพื่อเจียวอยู่เด้อปีนอีกนะฮะปีนพูดพูดอีกคนนึงเด้อ
โอ้อันนี้มั่งหัวว่าใหญ่ <laughs>
ไม่ห้อยไม่แย่
เนี่ย
ใส่รถเสียเอาตัว
มันมันสิตัวก็ได้ สอง
ยังยัง เออเออพูดงามๆลูกเออนี่พูดเออไม่ใช่อะไรกัน
เป็น
มันเกี้ยงเห็นบ่ฮะนี่ มันเกี้ยงรถตัวนี้ บ่ข้าวบ่ได้
ของผู้หญิงเลยนะ ของผู้ ของผู้ชายของผู้ชาย ของอะไรของผู้ชายก็ต้องให้ตัวนี้ตัวนี้ก็ต้องให้สอง
เกินนี่
สลับเป็น แม่นบ่วงเนี่ยตักรถฮะ
ถ้าพูดเลย
ปาดเลยพี่น้อง ปาดขาหนาวก่อน
เห็นด้วยผ้าตัวหนึ่งกี่ทำอยู่หั่นครับ
เลยเลย ที่เฮาเราเปิดเป็น
เอามาให้ได้ เอามาให้ได้ผ้านะ เอาให้เพิ่นนั่น เออ
เกี่ยมเนี่ย ยังดู
<laughs>
ยังดูเนี่ย
เฮ้ยยังวะ เอาห้อยแล้วสิห้อยเตรียมห้อยแล้วนี่
เหยียบขี้ ดีกว่าปะเนี่ย
ล่างลง
อีกแบบนึง
ล่างลงสิเกียง
ต้องเสื้ออีกเนี่ย มันบ่ทั่วดอกเสื้อเนี่ย
ไปเหยียบขี่มัน
เรียกหน่อย
ยังเป็นตัวที่สามอยู่เนาะ
ปั้นปั้นแทนมันเด้อ
เหยียบขี่มัน พูดพ่นย่างอะไรกันกองไผ่อยู่
ให้ขี่มันเพปั้นแทนเด้อ
มันตะแกรงฮะ
ว่าสิล่างอยู่แต่ว่าอาศัยลงอีกจักหน่อย
ยกไปให้วิทย์โลดตัวนี้ยกไปพูดโลด นั่นก็มาปงทางนี้นี่ เลือดน้ำตักเลือดน้ำบัวตักเลือดใส่ถุง มามันนี่นะ ปวดขี่เลยตัวนี้
เอาจอกกันแล้วถ้าคำมันไม่กลัวเลย
มันกินได้บ่เนาะ
ได้
ถ้าอะไรถ้าเอาตัวนี้ก่อน
ก็เดี๋ยวโอ้ยกูสิปาดซอยตัวนี้พุ่นอันนี้เขาว่าท่าเอา
มันธรรมดาเลย
หืม
โอ้ยได้นะ
อยากชิมมืดได้พี่น้อง
โจมไปที่โน่น
ปาดคาหลังนี่
ขาหลังมันใหญ่ก็ใหญ่แท้
บ่
นี่เนาะ
ใหญ่บ่
ตัวนี้ผิดตัวนี้ผิดเด้
อืม
ล้างให้ตอนตอนตอน กี่ห้อยเด้
คุณโดน
เออฟาดกับผมเป็นซ้ำบาทนี่
ว้าวเขาได้ขาเลย
<laughs>
ลืมเลยบ่
ลืมเลย
ทางนี้
หาวขึ้นเลยเนาะ
ผักซอยพี่น้อง
ลืมสูตรมันเลย
เพราะว่าท่านสิบอกท่านแขกมาซอยเวียกซอยงานนั่นแหละ โอ้มากัน
โอ้มันบ่ยังล็อก
กินน้ำนอนใส่นอกหิน
<laughs> กินน้ำนอนบ่
แก่ดิเขาแก่
เออ
ไปผมบอก
ชิ้นสดๆเด้อพี่น้อง นัวกะขาสดๆเลย
นี่คือมีอัน
เงินบ่ เจ้าอะไร เจ้ากำลังคุยว่าอร่อย
นี่ก็สิเป็นข้าหน้าเนาะ ว่าบ่เฒ่าจับนี่
โอ้ยอย่าไปไปบอกนั่นนั่นนี่
เออ
มันลงเงิน ทั่วโลก
เออ
โอ้ยบักพูดประเทศยัง
เอาก็ปลาเลยกันเลย คือยากนะ ได้เรื่องเนอะ
โอ้ย
อันนี้เอาตั้งหาว่า
เออเอาออกก็ดิ
ตัวนี้
เออ นะเนี่ยต่าง
ก็ได้ นี่
อันนี้พวงขี้เพี้ยมันบ่น่ะ ใหญ่ๆหั่นได้
เพียมันก็ปาด เลย ตัดแล้วก็ ผ้ามาเขานะ ผ้าเด้อผ้าแถวนั้นแหละผ้า ตัดก็จะเอาได้เนาะ
ตะโขก เอาหน่อย
เจ็ดเจ็ดลงเลย
<laughs>
จะเลยส่งเขากับส่งเขามันต่างกันบ่
ผ่ายังไม่ไปผ่าบ่
สู้จะได้ส่งมัน
เอาล่ะพี่น้องจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า
เขาก็ขี่ใส่เขา เขาเขานั่น
มากากดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปแหละพี่น้อง
หาตัดคอก่อนเนี่ย